คุณคริสโตเฟอร์ คาเมโล นาไฮโอนะครับ ได้สอบถามมาทางชุมชน YouTube นะฮะ สอบถามว่า สอง ยูส กินทอนคอม อาจารย์ยังแนะนำไหมครับ หรือไม่ควรทำแล้วนะครับ คือจะบอกว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงครับ แนวทางการลงทุนแบบเดิมๆที่ใช้แบบนี้เนี่ยมันเป็นช่องโหว่นะ เขาก็อุดหมดละ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเขารู้ว่าถ้าเรามีทอนคอมเยอะๆ ก็จะมีคนมาเล่นเว็บเขาเยอะ เขาก็เลยอัดโปรโมชั่นทอนคอมกันเยอะมากนะฮะในแต่ละเว็บ ดังนั้นพอตอนนี้มันมีอย่างนี้ เขาก็ใช้แนวทางการจับ ไอ พี address การจับ Wi-Fi นะฮะ ถ้าเป็นเน็ตเดียวกันอะไรเดียวกัน มีแนวโน้มจะไม่ให้เราถอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่หมิ่นเหม่ให้เกิดช่องว่างที่ทางเว็บฝากได้แต่ไม่ให้ถอนเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าทำดีกว่านะครับ หลายๆคนก็เลยบอกว่าอาจารย์งั้นเราก็ไปหาเว็บที่มันเล็กๆได้ไหม เอาเว็บที่ให้ทอนคอมเยอะๆแต่ว่าเว็บแบบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อย่างนี้ยิ่งอันตรายเลยครับ เผลอๆฝากได้แล้วไม่ให้ถอนโดยแบบหน้ามึนเลยก็มีนะ บางเว็บออกแบบมาเพื่อล่อให้คนมาฝากแล้วก็ไม่ให้ถอนเลยก็มีนะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่ายุคนี้ตรงไปตรงมาฮะ เราก็ลงทุนปกติของเรานะฮะ รับความเสี่ยงเอา แล้วก็บริหารความเสี่ยงโดยการใช้อ่ะทุนหน้าตักให้ถูกต้องนะฮะ เทคนิคต่างๆนะ การเดินเงินหรือแม้กระทั่งการบริหารความเสี่ยงต่างๆนะฮะ ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับ หรือถ้าเกิดจะแบบทอนคอมแบบกินอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นแบบสองเว็บให้มันต่างกันไปเลย คำว่าต่างกันไปเลยคือเกมหนึ่งก็อาจจะเน้นแบบลงทุนให้มันหลายๆตัวหน่อยเพื่อได้ทอนคอม แต่ว่าถ้าเกิดมันขาดทุนในเว็บนั้น เราก็ไปใช้เทคนิคอีกเทคนิคนึงเพื่อไปเอากำไรอีกเว็บหนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็มีเพื่อนแนะนำมาในกลุ่มนะครับ ผมก็เห็นว่าเออก็เป็นแนวทางที่ดี แต่ว่ามันก็ได้ไม่ได้กำไรเร็วหรอกนะฮะ อาจจะต้องใช้แบบความอดทนนิดนึงนะครับ หลายๆคนก็ตะบะแตกสุดท้ายก็กลับไปอีหลอบเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้ สอง ยูส กินทอนคอม ในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่แนะนำละนะฮะ มันอันตรายมากที่จะทำให้เราฝากได้แต่ถอนไม่ได้นะครับ ขอตอบคุณคริสโตเฟอร์ คาเมโล นะไฮโอ อย่างนี้แล้วกันนะครับ